สวัสดีครับ มาพบกับผมช่อง MoviesicK กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวเรื่องชพ1สมรภูมิคืนชีพนะครับ สำหรับชพ1สมรภูมิคืนชีพเนี่ยเป็นหนังซอมบี้ไทยนะครับผม ตัวหนังเนี่ยจะเซตในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นยกทัพ ขึ้นฝั่งที่ไทยนะครับผมในเรื่องเนี่ยก็จะเขียนว่าญี่ปุ่นเนี่ยได้พัฒนาอาวุธชีวภาพนะครับแล้วก็พาติดตัวมาด้วยนะครับและหลังจากการสู้รบ นะครับระหว่างไทยกับญี่ปุ่นเนี่ยทำให้เจ้าซอมบี้เนี่ยหลุดออกมานะครับก็เกิดเป็นเหตุการณ์ในเรื่องนี้นะครับผม อันดับแรกที่อยากจะชมนะครับนั่นก็คือการสร้างบรรยากาศ นะครับการสร้างบรรยากาศอันนี้หลายๆท่านอาจจะไม่ชอบนะครับ การสร้างบรรยากาศในเรื่องนี้มันจะเน้นไปที่ความมืดใช้เรียกได้ว่าใช้แสงสีอะไรเงี้ย มันมีความมืดนะครับมันมีความหม่นหม่น นะครับผม รวมถึงความโหดนะครับไม่ว่าจะเป็นเลือดเอยซากศพฉากแย่ๆแหวะๆเนี่ย ทำถึงอยู่นะครับผม setting ฉากที่เป็นความมืดแสงสลัวสลัว บางฉากมันดูแล้วลุ้นมันดูแล้วกดดันดีนะครับอันนี้ผมชอบแต่ว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่ชอบ นะครับผม ด้วยความที่ว่าบางทีมันก็มืดเกินไปนะครับ หลายๆท่านอาจจะไม่ชอบตรงนี้เข้าใจเลยนะครับผมอีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะชมนะครับก็นั่นก็คือการดีไซน์ซอมบี้นะครับซอมบี้เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากซอมบี้เรื่องอื่นนะครับนอกเหนือจากความโหดความอึดแล้วนะครับซอมบี้เรื่องนี้เนี่ยอันนี้ spoil นิดหน่อยนะครับซอมบี้เรื่องนี้มี ความทรงจำนะครับมีความทรงจำมี จิตสำนึกนะครับและยังสามารถพูดคุยสื่อสารกันได้นะครับ ทำให้ ตัวซอมบี้เรื่องนี้เนี่ยแตกต่างจากซอมบี้เรื่องอื่นนะครับผมและนั่นทำให้ ไอองค์ประกอบตรงนี้เนี่ยสามารถนำไปเล่นดราม่าได้แบบแน่นๆเลยนะครับผม ในเรื่องนี้เนี่ยจะเน้นดราม่าไปทางดราม่าครอบครัวดราม่าคนรักนะครับดราม่าในแง่ของความคิดนะครับผ่านตัวละคร พี่ชายและน้องชายนะครับเมฆกับหมอก นะครับซึ่งเขามีความคิดที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่นตัวพี่ชายเขาจะเห็น ชาติเนี่ยสำคัญ นะครับ ส่วนตัวน้องเนี่ยเขาก็จะแบบเฮ้ยแค่ครอบครัว ก็พอแล้วนะครับอยากอยู่กับครอบครัวนะครับคิดแค่นี้ทำให้ ตรงนี้เนี่ยเอามาเล่นดราม่าได้ค่อนข้างดีนะครับนอกจากนี้ยังมีบทของ ตัวประกอบตัวรองๆที่มีความดราม่าที่ตัวหนังเอามาเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับผมจุดนี้ถือเป็นจุดดีอย่างหนึ่งของหนังนะครับนั่นก็คือการ หยิบดราม่ามาเล่นได้ค่อนข้างดี นะครับ ตัวหนังเนี่ยดำเนินเรื่องโอเคนะครับ สนุกดราม่านะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อไปถึงจุดหนึ่งนะครับ มันมี ความที่แบบถ้ามันจบตรงเนี้ยจะ perfect เลย นะครับเพียงแต่ว่าหนังมันไม่ได้จบตรงนั้นหนังมันเลือกที่จะไปต่อนะครับ แล้วพอมันไปต่อนะครับ กลายเป็นว่าตัวหนังเนี่ย มันเกิดความแบบ อิเล็กเคขะ นะครับเหมือนแบบ ไม่รู้จะไปยังไงไม่รู้จะเอาไงกันแน่นะครับ ซึ่งไอฉากเนี้ยมันอยู่ช่วงท้ายๆแล้วแหละประมาณ20นาทีสุดท้ายของเรื่องนะครับคือพอเราดูแล้วแบบอะไรวะ มันจะออกแนวแบบ มันไม่เชิงหลุดโทนแต่มันเหมือนแบบไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนก่อนนะครับผม แล้วพอเป็นอย่างนั้นเนี่ย แน่นอนว่าพอเราดูแล้วเราก็จะรู้สึกแบบไม่ค่อย อะไรสักเท่าไหร่ไม่ค่อยอินไม่ค่อยอะไรสักเท่าไหร่นะครับผม เพียงแต่ว่าหนังก็ยัง ดีตรงที่ว่าหาทาง landing จบได้แบบสวยๆอยู่นะครับผม ต่อมาที่อยากจะพูดถึงนั่นก็คือการแสดงนะครับการแสดง ตรง part คนธรรมดาพูดคุยกัน โอเคนะครับติดตรง part ที่เป็นซอมบี้นะครับอย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นว่าซอมบี้ในเรื่องนี้เนี่ย มีความ นึกคิด และยังสามารถพูดคุยกันได้นะครับผม ทำให้ เวลาแสดงนะครับแน่นอนมันต้องแสดง ให้แตกต่างกันระหว่างคนธรรมดากับซอมบี้ใช่ไหมครับ ซึ่ง คุณอัดนะครับคนที่เล่นเป็นเมฆนะครับในเรื่อง นะครับเวลาเขาเป็นซอมบี้เขา keep ความเป็นซอมบี้ได้ดีตลอดเลยนะครับไม่มีหลุดเลยนะครับ ลักษณะท่าทางการเดินการพูดแบบตะกุกตะกักนะครับมีความเป็นซอมบี้ตั้งแต่ต้นจนจบไม่หลุดแต่ นักแสดงบางคนนะครับ มัน ไม่เสมอต้นเสมอปลายนะครับมันมีความหลุดขึ้นมาก็คือเหมือนแบบพอเป็นซอมบี้แล้วก็ยังพูด ปลอเหมือนกับตอนเป็นคนเลยนะครับซึ่งตรงนี้ก็เลยแบบมัน นะครับมันดูแล้วแบบ แม้มันจะเป็น detail เล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันแบบก็นะมันช่วยมันทำให้เราแบบไม่อิน <laughs> นะครับผม ในส่วนองค์ประกอบอื่นๆนะครับผมเนื้อเรื่องประเด็นอะไรเนี่ยโอเคนะครับ หากจะให้สรุปนะครับชพ1สมรภูมิคืนชีพเนี่ย เป็นหนังที่มีความแปลกใหม่นะครับมีไอเดียที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าพอทำออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะยังไม่ ไม่เรียบ ไม่เนียบเท่าที่ควรนะครับ ยังมีตะกุกตะกักอยู่นะครับ ซึ่งก็พอเข้าใจได้แหละว่าส่วนไหนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นฉากเอ่ยดราม่าเอ่ยนะครับผม รวมถึงซอมบี้นะครับที่ว่ามี ความรู้สึกสามารถพูดได้ไอประเด็นเนี้ยเท่าที่ผมคุยมาหลายๆคนนะครับ บางคนถ้าซื้อก็ ชอบเลยบางคนก็คือไม่ซื้อก็คือไม่ชอบไปเลยนะครับผม หากจะให้คะแนนนะครับผมชพ1สมรภูมิคืนชีพ ผมขอให้ไปที่ 6.5 นะครับ อย่างที่บอกนะครับมันมีไอเดียที่ดีนะครับมีประเด็นที่โอเคเพียงแต่ว่า พอจะให้ ประกอบเป็นมวลรวมออกมาเนี่ยมันยังมีบางอย่างที่ไม่ค่อย smooth มันมีบางอย่างที่ตะกุกตะกักอยู่นะครับผม นั่นก็เลย นะครับ ทำให้มันอาจจะยังไปไม่สุดทาง สักทางนะครับ บางคนอาจจะชอบไปเลยบางคนก็ไม่ชอบไปเลยนะครับเรื่องนี้มันเข้าใจได้นะครับจากองค์ประกอบของหนังนะครับผมและนั่นก็คือทั้งหมดของชพ1สมรภูมิคืนชีพนะครับผม หากชอบรีวิวนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับผม ผมก็จะมาทำรีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้อง บ๊ายบายนะครับขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปรีวิวหนังคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ